มันก็ต้องเห็นสัจธรรม เห็นความจริงมันก็เป็นธรรม แต่สมัยก่อนขนาด ผู้เพิ่นเป็นเรียนรู้มาแล้วสอนน่ะ เพิ่นก็ยังสามารถสอนให้เป็นพระอรหันต์ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นธรรมให้เคารพธรรม อย่าเพิ่งมาพูดมาวิจารณ์อะไรเลย อย่าสร้างกรรมด้วยกายวาจาใจ ตอนนี้เราจะปฏิบัติเพื่อให้หยุดกายวาจาใจไม่ให้เกิดกิริยา การที่สิหยุดวัฏวนของใจที่มันหมุนติ้วอยู่นี่อย่างมากเกิดมานานเนิ่นปานนี้ มันก็ต้องใช้กำลังอย่างมาก มีกำลังความอดทนกำลังความอดกลั้นความเพียรกำลังสติกำลังปัญญากำลังสมาธิ สัจจะ ศีล เนคขมะ ศีลสมาธิปัญญารวบแล้วเพื่อจะดีดกิเลสที่มันหนักอึ้งอยู่ในจิตนี่ มันหนักหลงกาย ถ้ามันไม่มีกิเลสมันจะหลงทำไม ก็มันหลงอยู่กลัวกายตายกลัวกายเจ็บอยู่นี่ กลัวหมายถึงยัง หมายถึงใจนี้ยึดแล้ว หลงไปแล้ว เป็นอวิชชา หรือว่าเป็นตัวตัณหาอยู่นี่ โอ้ ถ้าบ่รู้ตรงนี้ มันสิเป็นผู้รู้ธรรมได้จังไดได้ยินได้ฟัง มักฟังอีหยังง่ายๆแล้วไปคว้าเอา จงเป็นผู้มีเหตุมีผลนักปฏิบัติ อย่าเป็นคนเชื่ออย่างงมงาย ท่านพูดอยู่ก็ไม่ได้เชื่อ แต่ก็ลองเอาไปปฏิบัติให้มันเห็นของจริง เห็นไหมอาการเร่าร้อนอาการไม่อยากเจ็บอยากปวด นั่นแหละอาการของตัณหาวิภาวะตัณหา กามตัณหา นี่อาการของเนี้ยมันคือตัวทำให้เพลิดเพลินทะยานการเกิด ไม่มีวันสิ้นสุดในภพในชาติเนี่ย เกิดเราก็ตายเกิดก็ตาย ออกจากวัฏวนวัฏสงสารไม่ได้ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างพระพุทธเจ้า เอา บอกคือสอนธรรมะให้แก่เราอยู่เนี่ย ธรรมของพระพุทธเจ้า หรือว่าพระอรหันต์หรือว่า พระโสดาบันเป็นต้นไปท่านสามารถออกมาพูดได้ ให้ฟังเพิ่น ฟังแล้วก็ลองเอาไปปฏิบัติให้มันเกิดมีแก่กายแก่ใจ เอากายนี่แหละเป็นตัวใช้เป็นเครื่องมือ ของธรรม อย่าไปเป็นแต่เครื่องมือของกิเลสที่ผ่านมาเอากายไปเป็นเครื่องมือของกิเลสหาข้าวของเงินทองให้แต่กาย เข้าของเงินทองมันบ่ไปนำกายเด้ มันบ่ไปนำใจเด้มันที่ตายไปพร้อมกันแล้วกับกาย มันเป็นของโลกเขาไป ข้าวของเงินทองมีมากแค่ไหน ตายไปมันไม่ไปได้ ขนาดร่างกายเขายังเผาทิ้งเลย มันมีคุณความดีเท่านั้นที่ติดอกติดใจไปนี่ สร้างความดีให้มันมี ความดีก็คือสติ สมาธิปัญญา ศีล ภาวนาเนี่ย ทานศีลภาวนาเนี่ยทำให้มันมีที่นี่ ที่กายใจนี่ สติหน่อยก็ต้องเฮ็ดให้มันมาก เพราะตัวสตินี่คือตัวกุญแจที่จะทะลวงเข้าไปถึงตัว ดับตัวเหตุคือตัวภพชาติได้ ตัวสติตัวปัญญาเนี่ยตัวที่จะแก้กิเลสล้มกิเลสลง เมื่อมันมีกำลังมากเห็นตามจริงๆบ่อยๆเห็นทุกข์เห็นเหตุเห็นทุกข์บ่อยๆเห็นความดับทุกข์อยู่บ่อยเนืองๆเป็นแสนล้านล้านเดี๋ยวกิเลสในใจนี้มันจะ ขัดแล้วก็แวววาวออกไปเองมันจะหลุดล่วงออกจากจิตนี้เอง นิโรธหรือว่าตัวชำระกิเลสมันผลมันเกิดขึ้นโดยไม่ได้บังคับแต่ตอนที่กระทำมันต้องมีการบังคับให้เข้างานงานคือทุกขสัจจะกำหนดดู ทุกข์ก็คือกายทุกข์อยู่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือหลักอาการของทุกขสัจจะเป็นอาการของ กายและนามธรรมคือใจ ให้มันรู้แจ้ง เป็นผู้รู้แจ้งแท่งตลอด อย่าไปหลงเชื่อคำสอนบางคำเดี๋ยวนี้ก็ สอนง่ายๆแต่มันไม่มีหลักความจริง เราเป็นผู้ปฏิบัติก็ต้องเป็นคนมีเหตุมีผล เห็นเขาบอกง่ายแลนไปนั่งเขาเสียโอกาสเด้ มันไม่ได้สอนให้เห็นตัวกิเลสตัณหาเลยนี่อยู่ๆก็มาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นบอกว่าอะไรมันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก่อนที่มันจะไม่มีมันหลงมีอยู่เนี่ยหลงว่าเป็นตัวตนอยู่หลงข้าวของหลงสมมติอยู่ทุกอย่าง มันก็ต้องหาวิธีแก้ยังไงเหมือนพระพุทธเจ้าบอก ก็หาตัวตัณหาให้เจอหากิเลสให้เจอ หาทุกขสัจจะให้มันเห็น ให้รู้แจ้งแทงตลอดในขันธ์น่ะคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่บ่รู้อันใดเลยทำเป็นบ่รู้ทำเป็นปัดว่างเสยไปแต่งจิตนะมันเป็น แต่งนั้นเป็น กองสังขารอยู่นะ มันแก้กิเลสไม่ได้นะกองสังขารมันมี ธาตุสองสิ่งขึ้นไปเขาเรียกกองสังขาร ผู้พยายามทำใจให้ปล่อยวางอยู่เนี่ย ไม่ใช่มันเห็นตามจริงจะพยายามทำให้มันว่างมันปล่อยวางอยู่ มันมีมากกว่าสองอย่างนะหนึ่งมีสิ่งที่กำลังจะแต่งสองมีตัวนี้ที่กำลังแต่งอยู่กับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยมีสองสิ่งนะอย่างน้อยเนี่ย มันออกจากโลกไม่ได้นะถ้ายังมี ปฏิบัติให้มีส่วนไม่ให้มีส่วนเหลือต่างอันต่างจริงกายก็มีรูปมี ดินน้ำลมไฟแยกออกรู้ก็แยกออกเป็นส่วน ต่างอันต่างจริงไม่มีส่วนใดไปยึดเอาส่วนไหน ก็เหลือแต่ใจที่เป็นธรรมชาติที่สะอาดบริสุทธิ์ หลวงตาก็เทียบให้เห็นอยู่นี่เหมือนน้ำที่บริสุทธิ์เมื่อเอาจอกเอาแหนออกจากน้ำก็จะมองเห็นน้ำที่ใสบริสุทธิ์ ปฏิบัติแล้วไม่ใช่ว่าใจมันจะไม่มี มันเป็นแต่มันมีใจเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เนี่ยใจที่พ้นจากกิเลส มันสามารถทำได้ โดยการศึกษานี่แหละ ตอนมันยังไม่เป็นงานก็กำหนดควบคุมบังคับให้มันดูงานดูทุกข์นี่ ทำไมต้องดูทุกข์เพราะทุกข์มันอยู่ใกล้ คือมันสัมผัสได้มันรู้สึกเลยตอนนี้ว่าทุกข์อยู่ตรงไหนคันตรงไหนเจ็บตรงไหน ขณะที่ทุกข์อยู่มันจะเห็นอาการของใจผู้ยึดเอาขาทุกข์อยู่นี่ว่าเป็นต้นอยากจะเหยียดอาการอยากมันคืออะไรไม่ใช่ตัณหาเหรอไม่ใช่กิเลสหรือไง เมื่อเห็นตัวตัณหาได้ก็กำหนดดูตัณหาประหารตัณหาเนี่ย คือดูจดจ่อดูเดี๋ยวมันดิ้นอยู่มันตั้งอยู่เดี๋ยวมันดับ นี่ท่านเรียกว่าประหารตัณหาหรือเห็นนิโรธนิโรธก็คือการปล่อยวางของใจในขณะนั้นชั่วขณะ ดับลงครั้งเดียวก็อย่าเพิ่งไปยก ยอตนว่าได้ เห็นหนึ่งเทือเห็นอยู่เนื่องๆเป็นแสนๆล้านๆขัดเกลาอยู่อย่างนั้น เหมือนเรากินอาหารกินจนมันอิ่มมันถึงรู้ว่าอิ่มกินต่อไม่ได้ ว่ามันสิบ่รู้จักว่าสิเฮ็ด คว้าหาหยังก็เฮ็ดมั่วไปหมดอยู่ๆก็ว่าเจ้าของได้ดี ถ้ามันจะผ่านกิเลสได้มันยังโกรธตาเห็นรูปยังไปดีใจเสียใจอยู่เลย จมูกได้กลิ่นยังมีหวั่นไหวอยู่เลยรูปรสกลิ่นเสียงกระเทือนมากามคุณห้ายังหลงอยู่เลยมีราคะมีตัณหามันก็ยังมีกิเลสมันต้องทะยานการเกิด เมื่อหลงกายอยู่มันก็อยากจะไปเกิดอีก อยากเกิดมันก็ต้องไปตามตัณหานั่นน่ะ ถ้าสร้างกรรมชั่วมามันก็ตกนรกเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานถ้าสร้างดีมาตั้งแต่ ข้อปฏิบัติก็ศีลก็เป็นมนุษย์จนถึงเทวดา แก้ชำระจนตัณหาดับ ขาดออกไปราคะดับออกไม่มีส่วนเหลือแล้วก็เป็นใจผู้รู้ผู้ตื่นขึ้น เนี่ยวิชาก็ล่วงออกจากจิตเนี่ยปฏิบัติให้มันเป็น ไม่ใช่ไปแต่งให้มันเป็นนะแต่ให้มันเห็นยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพัง ให้เห็นตามเป็นจริงใจนี้เมื่อมันเห็นอยู่เนืองๆขณะที่ตอนมันเห็นมันมีทั้งอดทนอดกั้นทั้งเพียรพยายามทั้งสัจจะทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งสัมปชัญญะทั้งปัญญา มันถึงล้มหรือต่อกรการยึดกายอยู่เนี่ย มันถึงวางเฉยได้เมื่อมันเห็นความจริงมันก็ยอมรับความจริงใจนี้ไม่ได้พูดหรอกแต่เมื่อเห็นแล้วใจนี้มันจะเอื่อมแล้วเบื่อหน่ายมีนิพพิทาญาณเกิดขึ้น เบื่อในรูปนี้ มันเกิดแล้วดับอยู่นี้มันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวตนควบคุมไม่ได้ แล้วมันก็จะแก่เกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้คว้ามาก็โง่มันรู้เองมันถึงได้ปล่อยวางปล่อยวางคือใจเป็นอุเบกขาจริงๆไม่ใช่ปล่อยวางด้วยความคิดเห็นหรือการจำมาการได้ยินมา ซึ่งการแต่งอย่างนั้นมันยังเป็นสัญญาสังขารอยู่เลยมันแก้ไขกิเลสไม่ได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นการเห็นความจริงมันทั้งมีตบะตบะตัวนี้คือสร้างอินทรีย์ให้แก่กล้า เพื่อที่จะล้มกิเลสให้หลุดออกจากจิตอ่ะ เดี๋ยวนี้กิเลสมันฝังอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับใจนี่ มันเป็นอันเดียว แต่เรากำลังจะแยกมันออก ด้วยการปฏิบัติ ให้เห็นทุกข์เห็นเหตุเห็นทุกข์เห็นความดับทุกข์ข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์คือให้มาสู่หนทางสัมมาทิฏฐินี่หนทางถูกตรง ถูกตรงถูกต้อง เนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิข้อปฏิบัติเพื่อก้าวล่วงทุกข์หรือดับทุกข์